อีกราย โดนัท ภัทรพล แจ้งติดโควิด เผยกำลังรอเข้ารักษา ลั่นขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำเอาผวาทั้งแวดวงบันเทิง เมื่อมีคนในวงการต่างทยอยออกมาเปิดเผยว่า ได้เข้าตรวจหาเชื้อและพบติดเชื้อโควิด -19 กันสนั่น ล่าสุดทางช่อง 7 HD ได้ออกมาแจ้งข่าวสารว่า ดารานักแสดงหนุ่มโดนัท ภัทรพล ได้รับเชื้อโควิด -19 ซึ่งขณะนี้กำลังรอเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยได้โพสต์ข้อความว่า จากที่โดนัท ภัทรพล นักแสดงช่อง 7 HD มีอาการไอและเจ็บคอในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา และตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ด้วยตัวเอง ผลออกมาพบเชื้อ จึงได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ด้วยวิธี RT-PCR และได้รับแจ้งผลตรวจในวันที่ 7 มกราคมยืนยันว่าพบเชื้อโควิด -19 ซึ่งขณะนี้กำลังรอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มโดนัทหายไวๆกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ